ขอประทานอภัยค่ะ กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ดิฉันนางกอบกุล อาภากร ณ อยุธยา สมาชิกวุฒิสภาในนามสมาชิกรัฐสภา ขออภิปรายเสนอแนะต่อนโยบายของรัฐบาล ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลง โดยเฉพาะในนโยบายการศึกษาในหน้า เก้า และ สิบ ว่า ดิฉันมีความเห็นสอดคล้องในเบื้องต้น เป็นแนวทางที่น่าจะส่งผลให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไปได้ โดยมีข้อเสนอแนะที่สอดคล้องตามกฎหมาย ตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา ห้าสิบสี่ มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด และมาตรา เจ็ดสิบแปด กล่าวโดยสรุปคือ การปฏิรูปการศึกษามีเป้าหมายที่จะพัฒนาคนหรือทรัพยากรมนุษย์ ให้มีศักยภาพที่สูงขึ้นในทุกช่วงวัย ให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ ทัศนคติ อันส่งผลให้เป็นพลเมืองคุณภาพ ของประเทศไทย ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อย คือการผลิตและพัฒนาครู ตลอดจนอาจารย์ การสร้างและการใช้หลักสูตรต่างๆ ตลอดจนการได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในสังคม ขอเน้นว่าต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในสังคมนะคะ ในการปฏิรูปการศึกษาจึงจะจึงจะสำเร็จได้ ประประเด็นที่ดิฉันจะขอเสนอแนะเป็นประเด็นสำคัญคือ เรื่องการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือทุกช่วงวัย ตั้งแต่เกิดจนถึงเชิงตะกอน ซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงดังต่อไปนี้ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการอุดมศึกษา กระทรวงแรงงาน และกระทรวงมหาดไทยเป็นต้น ตามที่ได้มีการออกพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ซึ่งได้กำหนดสาระสำคัญไว้อย่างครบถ้วนแล้วคือ ให้พัฒนาคนให้มีความสมบูรณ์ทั้งทางร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญา ให้เป็นคนดีมีวินัยภูมิใจในชาติ จนกระทั่งได้มีการกำหนดให้จัดตั้งกรมส่งเสริมการเรียนรู้ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ จึงจำเป็นจะต้องมีการดำเนินการเพิ่มเติมมากกว่าการศึกษานอกระบบที่เคยทำอยู่เดิม มิฉะนั้นแล้วความหวังในการเรียนรู้ตลอดชีวิต จะสามารถเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายก็มิอาจเกิดขึ้นได้ ดังนั้นทางรัฐบาล ฝากไปนะคะจำเป็นจะต้องกำชับให้กระทรวงศึกษาธิการและกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้เร่งปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติที่กำหนดไว้อย่างครบถ้วนโดยเร็ว ทำการจัดทรัพยากรตลอดจนกำกับและประเมินผลสัมฤทธิ์ที่จะส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทุกช่วงวัยอย่างเป็นจริงเป็นจัง ซึ่งคาดว่าจะทำให้คุณภาพของประชาชนคนไทยดีขึ้น อันจะส่งผลไปถึงมิติ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม สุดท้ายนี้ ดิฉันจึงใคร่ขอเรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการการอุดมศึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ร่วมกันทำการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามกฎหมายที่ได้ออกไว้อย่างดีอยู่แล้วข้างต้นขอขอบพระคุณค่ะ